สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็จะมาคุยกันเรื่อง เฟซบุ๊กนะครับ ตอนนี้ก็เป็นที่แพร่หลายเลยว่า เราจะเป็น ผู้เสพหรือผู้ทำคอนเทนต์นะครับ คือ ผู้เสพก็เราก็คือดูอย่างเดียวนะครับ เป็นผู้ดูดูและก็ดู แต่ถ้าเรา จะเป็นคนทำคอนเทนต์นะครับ ก็คือเราก็โพสต์ทำคลิปแล้วก็โพสต์ทำคลิปแล้วก็โพสต์นะครับ ซึ่ง การโพสต์เนี่ยก็จะมีสองรูปแบบนะครับ รูปแบบแรกก็คือก็โพสต์เล่นๆไปก็เหมือนเราโพสต์ Facebook นะครับ ปกติเลย โดยที่ไม่ได้มีจุดมุ่งหมายอะไร แต่ถ้าเพื่อนๆมีจุดมุ่งหมายว่าทั้งโพสต์เล่น และได้เงินด้วยก็ ก็มีวิธีนะครับ ก็คือเราก็ต้อง ทำคลิป reels นะครับ หรือว่าทำเป็นรูปแบบครีเอเตอร์ดิจิตอลนะครับ หน้านี้เราก็ต้องสมัครก่อนหน้านี้เราก็ต้องสมัครก่อนนะครับ สมัครเป็นครีเอเตอร์ดิจิตอลก็คือเปลี่ยนจาก Facebook นะครับ มาเป็นเพจ การเปลี่ยน Facebook มาเป็นเพจไม่ใช่เรื่องยากเลยครับ เดี๋ยวไป ติดตามผมนะครับ สำหรับเปลี่ยน Facebook ให้เป็นเพจนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูประวัติที่ผมทำไว้นะครับ ถ้าใครติดตามก็จะรู้ว่าการเปิดโหมดมืออาชีพทำยังไงนะครับ แต่คลิปนี้จะมาให้ดูแดชบอร์ดนะครับ ดูรายรับที่ เราได้ต่อ ต่อเดือนนะครับ ว่าเขาดูกันยังไงแล้วก็ คุ้มค่ากับการทำไหมนะครับ ก็ เพื่อนๆก็ต้องมาพิจารณาดูนะครับ ว่าเราควรเสียเวลากับมันไหมหรือว่าเราทำไปเล่นๆแล้วเราได้อะไร นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ วันนี้นะครับจะมาชำแหละ แดชบอร์ดหลังบ้านให้ดูเลยนะครับ การที่เราทำคลิป reels นะครับ แล้วก็โฆษณาใน stream เนี่ยเราได้อะไรนะครับ เดี๋ยวเราลองเดี๋ยวมาชำแหละให้ดูเลยนะครับ ว่าจะคุ้มค่ากับที่เพื่อนๆจะเสียเวลาไหมดูดูจากผมเป็นตัวอย่างเลยนะครับ ผมก็ทำคลิปโดยที่ไม่ได้มีคอนเทนต์อะไรมากมายบ้านๆเลยครับ เห็นอะไรก็ถ่ายถ่ายส่วนมากจะเกี่ยวกับเรื่องงานตัวเองนะครับ เราไม่เราไม่ได้เป็นคอนเทนต์ที่หวือหวาต้องลงทุนอะไรมากมายนะครับ เอาแบบง่ายๆเลย เดี๋ยวเราไปดูแดชบอร์ดกันเลยนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้คน คนดูยอด ยอดคนดูก็อยู่ที่ หก หกหมื่นสอง นาทีนะครับ แล้วก็เราลองมาดูดูรายได้เลยนะครับ สำหรับโฆษณาตอนนี้ผมได้แต่โฆษณาใน Steam นะฮะ นี่นะครับ อันนี้ ผมเปิดสร้างรายได้จากโฆษณาใน Steam เมื่อวันที่เก้านะครับ เก้าที่ผ่านมาก็ประมาณครึ่งเดือนแล้วครับ ครึ่งเดือนก็อยู่ที่อ่ะสี่สิบเจ็ดเหรียญนะครับอาตีว่าง่ายๆตีเลขกลมๆห้าสิบเหรียญ ถ้าเราได้ห้าสิบเหรียญเนี่ย เหรียญนึงประมาณสามสิบห้าบาทไทยนะครับอาตีว่าสมมุติว่าถ้าเต็มเดือนน่าน่าจะได้ร้อยเหรียญสมมุตินะครับ สมมุติเต็มเดือนได้ร้อยเหรียญ หนึ่งหนึ่งเดือนน่ะเราได้ร้อยเหรียญเราก็จะได้ประมาณ สามพันห้าร้อย นะครับ หนึ่งร้อยเหรียญละ สามพันห้าร้อย บาท แต่อาจจะมีหักภาษีอะไรเราก็ตามโปรแกรมเขานะครับ แต่เบื้องต้นเราก็รายรับประมาณนี้ สามพันห้าร้อย บาทต่อเดือนเนี่ยนะครับ ถึง เราไม่ได้ทำคอนเทนต์อะไรมากมาย แต่เรามีรายได้เสริมอาจจะ สามพันห้าร้อย หรืออาจจะ สองพัน ปลายๆอะไรประมาณนี้ครับ ก็ ถ้าเพื่อนๆรับ ถ้าเพื่อนๆรับได้ประประมาณนี้นะครับ ก็ ก็สามารถทำได้นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆรับยอดนี้ไม่ได้นะครับ ก็ ก็เท่ากับเสียเวลาเลยครับ พูดง่าย แต่ถ้า เพื่อนๆคิดว่าทำแล้ว เออ ไหนๆก็โพสต์ โพสต์แล้วได้ตังค์ด้วย กับโพสต์แล้วไม่ได้ตังค์ โพสต์ธรรมดาเราไม่ได้ตังค์อยู่แล้วนะครับ ถ้าเราไม่ได้ทำคลิป reels ก็ลองวิเคราะห์ดูนะครับว่าเพื่อนๆจะเสียเวลากับมันไหม ถ้าเนี่ยทำลักษณะเหมือนผมเนี่ยครับทำแบบไม่ได้สร้างคอนเทนต์อะไรให้หรูหราเลย ใช้ชีวิตบ้านๆ แล้วก็คอนเทนต์ก็ไม่ค่อยน่าดูเท่าไหร่ แต่ก็ วันหนึ่งประมาณสองคลิปแล้วกัน วันหนึ่งก็ลงประมาณสองคลิป ก็ประมาณนี้นะครับ อ่ะ ตีว่าค่าเฉลี่ยว่า เดือนละร้อยเหรียญ ร้อยเหรียญก็ประมาณ สามพันห้าร้อย ถ้าได้นะครับ ถ้าไม่ได้ก็อาจจะต่ำกว่านั้น โดย โดยประมาณนะครับ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะครับ กรุณากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วผมจะทำคลิปดีๆมีประโยชน์อย่างนี้ให้เพื่อนๆได้ดูอีกนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ